แพ้มึงตอนไหนไหนสกอร์เท่าไหร่สกอร์เท่า
ฮะ
ไอเด็กเหลือขอไอ
ไหร่
อะไรวะ
บ้านจนไอเหี้ย
แพ้มึงเท่าไหร่เอาแพ้เท่าไหร่บ้านจนเดิมพันเปล่ามึงเดิมพันเปล่า
พ่อมึงอะ
มึงหลบขวาโยกซ้ายกู punchline dog ไอสัตว์มาพับโยกย้ายพ่องตาย dog ตื่นเช้าเกะไอ้แฮทุกวัน with my dog All the bitches น้ำเดิน that's the way I talk. Don't take this the wrong way, it's been a long day. อย่าเสือกมาอวดสร้อยทองเพราะนั้นมันทองเคถ้าอยากรู้อยากลองก็เข้ามาลองเซกูต่อให้เพื่อนมึงอีกสองยังมัวแต่มองเด้ไม่รู้จักกูก็ไม่เป็นไรเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ถ้ามึงเสือกกับกูเมื่อไรรับรองไม่มีเห็นใจแม้ว่าเวลามันผ่านเลยไปแต่ความกระหายที่มันอยู่ในใจมันกลับไม่เคยจะหายไปไหนมันเพียงแค่เป็นไปและกูไม่ทำคลิป walk just slick talk ไม่ต้องคุยกับกูต้องพูดกี่ทีพวกมึงมันกิ๊กก๊อกมึงมัน slim จีสักคนเซนกับ big rock ไม่มีพลิกล็อกมึงลูกกูซิก็ซ้ำมา shit dog ตั้งใจฟังเวลาที่กูจะถามดูสิแรปยุคใหม่เขาอยู่กับอาสยามนี่แหละคนไทยนี่แหละคือมาตรฐานเอาฮิปฮอปไปทำตลกกันยังสนุกสนาน จะขายของก็รีบขายเพราะเดี๋ยวระวังไม่ทันการกูรู้พวกมึงน่ะติดธุระแต่เป็นธุระกันดานจะสอนเชิงศิลป์มันแฟนเป็นครูนาฏศิลป์แต่อันที่จริงแล้วกูไม่เกี่ยวแต่มึงสัก push me in ไม่ต้องห่วงกูยังอยู่ดีมีกิน คิดจะแข่งกับกูกี่ครั้งกี่ครั้งก็we win ไอ้น้องระดับมึงนั้นมันระดับ begin เรียนรู้วิธีบินไม่มีวิทย์ไม่มี lean ถึงแม้ได้ยินเพียงแค่เสียงคุณก็คงจะคุ้นดี ดวงใจนั้นมีแค่เพียงคู่จะรันแม่สุนทรี